ไหนต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่เกิด โอ้ my god โอ้ my god นี่คือ รถติดเพราะว่า <laughs> เราจอดอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เอามามามาแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ถึงเวลาตื่นแล้ว โอ้โห วันนี้เราตื่นอย่างสายเลย8 โมงเนี่ย โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ranch Simulator เหมือนเดิมนะครับ เย้ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ quest ที่เขาให้เราทำต่อแล้วกัน ซึ่งนี่ไงเนื้อใช่เนื้อไหมเนี่ย เพราะผมจำได้ว่าเราได้ทิ้งเนื้อเจ้ากวางน้อยไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ นี่คือตัวเรา ฉะนั้นก็ <laughs> เนื้อมันไม่รู้ไปไหนแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เท่าที่ดูก็คือ เอ้ย ใช่นี้ไหม ชอบมองอย่างอื่น มันเป็นเนื้อตลอดเลย ก็น่าจะแถวนี้แหละ อ่ะ โอเค ก็ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ เย้ ซึ่งผมก็เดินหาทั่วแล้ว ไม่เจอเนื้อกวางก็ช่างมัน ตอนนี้เราจะต้องไปที่ไหนสักที่อ่ะโอเค ไป ว้าชนต้นไม้อีกแล้ว ไปครับ อู้ มันไม่มีทางถนนให้เราเดินไปเลยเหรอ ไป ตูมือโอเค ไหนดูซิร้านมันอยู่ไหน วันนี้เราจะได้สร้างฟาร์มกันหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอ้โห ร้านอยู่ไม่ไกลมาก โอเค ยืดจอดรถ ถอยหลังหน่อย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โอเค ระดับรถเราละ ไหนดูซิ เราจะต้องเข้าไปหาเขา ซึ่งเขาคือใคร สวัสดีครับ เราต้องไปคุยกับใครตรงนู้นหรอ หรือว่าตรงนี้ เขามีอะไรอะไรก็ไม่รู้ด้วย เก็บได้ สวัสดีครับ Welcome ฮี ยินดีต้อนรับคุณสามารถซื้อรถแล้วก็เปลี่ยนแปลงโฉมหน้ารถได้ สำหรับลูกค้าใหม่ทุกท่าน เราใส่ radio player in there four wheeler คืออะไรอะ for only 10 10หรอ10 บาท 10 US ดอลลาร์ อะไรสักอย่างผมขี้เกียจอ่าน โอเค continue how can I buy a car?
โอเค ไป goodbye ไหนดูซิ เฮ้ย ซื้อรถได้ โอ้ อันนี้คือรถเราใช่ไหม มีรถดี ซึ่งเรามีเงินอยู่ 410 โอ้โห แต่ละ โอ้ เดี๋ยว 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 คันนี้เหมือนว่าเราจะสามารถใส่อย่างอื่นได้ด้วย โอเค มา ดูเหมือนว่าจะต้องไปคุยกับใครก็ไม่รู้ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า โอ้ โอ้สวัสดีครับ Good day เริ่มมันก็ good day เหรอ Are you by any chance the new owner <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ เราต้องตอบ yes it me ผมขี้เกียจอ่าน continue thank you ครับ thank you อ๋อ สามารถสร้างอะไรได้แล้ว โอเค ทีนี้เราก็ต้องกลับไป อ๋อ คุยกับคนนี้นี่ มาใหม่นะครับ พอดี quest เขาให้ทำแค่นี้แหละครับ Welcome back จากนั้นก็ goodbye ไม่ใช่ดิ เราจะต้อง install radio ของเรานะครับ ซึ่งมัน install ยังไง goodbye แล้ว อ๋อ ในนี้เข้าไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้ซะด้วย แล้วต้องไปทำอะไร เฮ้ย พอดี มีรถด้วย โอเค เราต้องเข้ามาตรงนี้ แล้วมันมีอะไรในนี้ ตรงนี้มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ปะโถเอ้ย หรือว่าเราทำอะไรเกินหรือเปล่า ไม่นะ เฮ้ย โถ โอเค แล้วแค่จะต้องขับรถเราเข้ามา ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนอะไรได้หมดเลย โอ้ เปลี่ยนสีรถได้ด้วย โอ้ย โอเค สีประมาณไหนดีอะ ผมชอบสีประมาณแบบประมาณเนี้ย brightness ได้ด้วยเหรอ โอ้ ว้าว โอเค brightness แบบสุดๆ เอาสีแบบฟ้าๆดีไหม แต่อัปเกรดมันตั้ง50อะ ไม่ เฮ้ย เราขายรถเราได้ด้วย ไม่ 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 เราไม่ขายหรอก โอเค exit ไม่ได้ เราจะต้อง install radio ของเราด้วย ไปไปไป จากนั้นเราก็หยุด แล้วก็ถอยหลัง โอเคมา เราจะต้องเพื่อใส่วิดีโอของเรานะครับ เราต้องอัปเกรดนี้ quest complete แล้วเรา เอ้ย ทำไมเงินเราเพิ่มขึ้น <laughs> ทำไมเงินเราเพิ่มขึ้น ทีนี้เราต้องไปไหนต่อ เดี๋ยวนะ โอ้ว้าว ถอย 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 ทีนี้แหละ แล้วก็ไปได้เลย เย้ อู้ตอนนี้เราอยู่ที่ Hardware Store นะครับ ไหน เฮ้ย นี่มีอะไรอ่ะ เฮ้ยเราซื้อของได้เหรอ โอ้ my god โอ้ เราซื้อของได้ ซื้ออะไรดี เรามีเงินอยู่650มันซื้ออะไรได้ โอ้โห ไอ้พวกนี้เรายังซื้ออะไรไม่ได้เลย เฮ้ย มีเมล็ดพืชด้วย แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรซื้อ เขาบอกว่าเราต้องซื้อ เป็นเหมือน Axe นะครับ crowbar แล้วก็ Cheap Table Saw โอเค Axe crowbar แล้วก็ Cheap Table Saw โอเค Axe นี่ crowbar แล้วก็ Cheap Table อะไรสักอย่างนี่แหละ มาดูคะเรานี้ โอเค Thank you for purchasing. Place table saw in car. โอ้ นี่เรามีของหมดเลย เราจะต้องใส่ table saw นี่อะไร เราต้องใส่ของพวกนี้เข้าไปในรถ แล้วรถเราอยู่ไหนแล้วอะ <laughs> หารถไม่เจอ โอเค รถเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ไม่ใช่รถหายนะ โอเค อยู่นี่ แล้วของเขาเอาไปซะอยู่ข้างหลังนู่นเลย โอเค เราไม่มีที่วางอะมันวางตรงไหนดี ผมวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนว่าเราจะใส่ของได้นะเนี่ย โอเค เราวางของตรงนี้ก่อน อันนี้แล้วก็เก็บมา เดี๋ยว ผมว่าเราวางไว้ตรงนี้ อันนี้แล้วก็ แล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคมา วาง โอเค เราต้องไปเอา Axe แล้วก็ crowbar ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้ของสองอย่างนี้ เราเอามาไม่ทันก็ เอ๊ะมันใส่ของไม่ได้ก็อย่างนั้นเราก็คงต้องเอามันไปขายนะครับ มา อันนี้ <laughs> ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนะ ผมกลับมาอีกรอบแล้วผมเพิ่งเห็นเขาเขียนว่า AX กับ crowbar เนี่ย ก็คือเป็นของที่เราต้องเก็บไว้อยู่แล้วปะโท มา เราจะต้องไปที่ไหนต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่เกิด โอ้ my god โอ้ my god นี่คือรถติดเพราะว่า <laughs> เราจอดอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ เอามาแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค เอาเก็บของดิ เก็บ วาง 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 วางตรงไหนดี ตรงนี้ อันนี้ แล้วก็วาง โอเค ทีนี้เราจะต้อง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปแล้ว เราต้องดูแมปของเราก่อน ว่าเราต้องไปทางไหน เขาไม่บอก ไป เดี๋ยวนะ ผมว่ายังดีกว่า เราจะต้องเติมน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก็แล้วกันนะครับ ผมว่าน้ำมันจะหมดแล้ว ไป นี่ น้ำมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปเติมก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไปโอ้รถรอเราซะแบบ ไป ไปกัน ว้าวโอเค นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนว่าเป็นที่ที่เรา โอเค ออกรถกัน สวัสดีครับ โอ้สวัสดีเราจะต้องคุยกับเขา อะไรสักอย่างซึ่งผมก็ขี้เกียจอ่าน เราจะต้องซื้อของโอ้ my god egg basket กับอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว two chicken เฮ้ยเราจะได้เลี้ยงสัตว์แล้ว two chicken โอเค chicken อันนี้เราเอาสีอะไรบ้างดี ผมว่าเราจะเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็สีนี้อีกหนึ่งแล้วก็ อะไร egg basket อ๋อที่ใส่ไข่อีกหนึ่ง มาคิดเงินการเช็คเอาท์เลยเย้โอเค อ้าว egg basket เราต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ทำไมมันเคลื่อนที่หรอ โอ้ เราได้ไก่แล้ว โอเคโอ้โหเราถือมันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ แล้วทีนี้เราจะใส่ยังไง ใส่มันยังไงดีเนี่ยโอ้ my god เราจะใส่มันยังไงเราจะวางมันยังไง ถ้าเราวางมันในรถไม่ได้ด้วยโอ้สวย โอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามา วางไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ย วางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้อะไรอ๋อบาสเกต มา เราจะต้องวางซึ่งเราไม่มีที่วาง เฮ้ยมันไปไหนน่ะ โอ้ my god ไปไหนโอ้ เราต้องวาง ไง วางโอเค มาเดี๋ยวเรามาแล้วกันปล่อยให้เจ้าไก่นั่นมันไปอย่างนั้นก่อน เราดูซิว่าเราต้องไปยังไง เลี้ยวขวาแบบสุดๆไป กลับบ้านก่อนแล้วเราค่อยมา เราต้องกลับไปที่ฟาร์มเราก่อนโอเค ไปเลยเย้ โอเคเราจะต้องเอาของพวกนี้ออกก่อนเอ๊ะผมว่าพวกนี้เราน่าจะเอาไปขายเขาได้อยู่นะ ซึ่งผมว่าอันนี้เราจะวางไว้ข้างหน้าตรงนี้เลยแล้วกันนะ ตรงนี้แหละ วางไป อันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็น อะไรสักอย่างนี่แหละ วางไว้นี่ก่อน เมื่อเดี๋ยวเราต้อง เนื้อผมว่าเราน่าจะเอาไปขายเขาได้อยู่นะ ไปเราจะต้องไปกลับไปที่เดิม เนาะ ไป มาเดี๋ยวเราลองขายดูซิว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ ไหนดูซิ โอ้15ขายแล้วกัน15ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะนะ15โอ้ my god ไปกลับกัน มา เก็บไก่ก่อน เปิดประตู โอ้ นี่เหรอคือสิ่งที่เราจะต้อง ในนี้มันมีอะไร อ๋อ โอเค ไก่อยู่ในนี้ก่อนนะ อยู่ในนี้นะไก่ เดี๋ยวเราจะต้องปิดก่อน ไปเอาอีกตัวหนึ่ง ผมกลัวว่ามันจะตายมาก แต่ถ้าตายแล้วมันก็น่าจะเป็นเนื้อนะ ไป อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตึ๊บ เค ปิดประตูก่อน ก่อนที่มันจะหนี นี่คืออะไรอ่ะ อันดับแรกเราจะต้องไปเอาอะไรก็ไม่รู้ในนี้ โอ้ ถ้าตรงนี้วางตรงนี้เลยเหรอ หรือว่าต้องใส่ตรงนี้ มันยังไง เราต้องใส่ เราต้องเทอาหารตรงนี้เหรอ เขาบอกให้เทอาหารตรงนี้ อ๋อ ในนี้ใช่ไหม ในนี้เขาให้ทำอะไร <laughs> จะใส่อาหารอีก มันคืออะไรอ่ะ เขาให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ โอเค ตอนนี้ปัญหาคือผมไม่รู้วิธีนะครับ ว่ามันจะยังไง เฮ้ย เราได้ไข่แล้ว เราต้องเอามาใส่ในนี้ โอเค ซึ่งผมไม่รู้ว่าเราจะให้อาหารมันยังไง แล้วจำนวนอาหารมันลดไปเรื่อยๆ แล้วเขาบอกว่าให้ใส่อาหารลงไปในนี้ ซึ่งอาหารเราจะใส่ยังไง เนี่ยมันมีแค่ให้ pick up ในนี้มันมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ เอ้า งง ทำได้อย่างเดียวคือรอมันตายแล้วก็เอาไปขาย <laughs> ทำจนผมต้องไปดู YouTube มา นั่นก็คือเราจะต้อง วางลงบนนี้เหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่วางตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ต้องอย่างนี้ พอจะได้ แล้วผมก็คือแบบไปซื้อของนู่นนี่มา เป็นสำรองไปแล้วกันนะ อันนี้ water tank อ่ะฮะ จากนั้นเราต้องไปไหนอ่ะ โอเค เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ต้อง โอเค ได้แล้วแหละ โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ซึ่งไอของพวกนี้ก็คือไร้ประโยชน์มาก แต่ว่าอันนี้ก็ยังได้อยู่นะ เอาไว้ใส่ของ อันนี้ผมวางไว้ข้างบนแล้วกัน มันจะได้แบบ หมุนสักหน่อย แล้วก็วางมัน แล้วก็มีไข่อยู่1ฟอง แล้วก็ หวังว่ามันจะออกไข่ได้นะ แต่ว่าครั้งหน้าเราจะต้องมาสร้างทุกอย่างใหม่หมดเลย เพราะว่าอย่างนี้ก็มันดูไม่น่ารอดเนาะ โอเค วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้